ตอนนี้เรากำลังตามหา Walking Street อยู่ อันนี้บรรยากาศยามค่ำคืนที่ วังเวียง ก็จะเป็นแบบนี้ ยังไม่เที่ยงคืนเลยจุดพลุแล้ว <laughs> ซากุระบาร์ เห็นเขาบอกเป็นร้านเหล้าที่ดังที่สุดใน ในนี้นะคะ ในวังเวียงนะคะ แต่ว่าตอนนี้มันยังไม่มืดเอ้ยไม่ค่ำเท่าไหร่ก็เลย คนน้อยอยู่ ร้านนี้ดูดี The Goat เราพักใกล้ๆโรงแรมอมรีนะคะ ฝั่งตรงข้าม มันก็ดีเพราะว่ามันก็หาง่ายดีอะ ที่นี่ชื่อวังเวียง Freedom Backpacker นะคะ ที่เราพัก คนเยอะมาก แล้วก็ฝั่งตรงข้าม มีร้านบะหมี่เหลืองที่คนเยอะมาก ต้องไปลองแล้วมั้งเนี่ย คนเยอะขนาดนี้ อ้าว เนี่ยนะคะ หน้าปากซอยของที่พักเรา เดินออกมาก็จะเจออามารีโฮเทลนะคะ เออ
Night, so please stay with us until the party is end, and because you might be the lucky person tonight.
ตอนนี้ทุกคนก็เหมือนจะแบบ รอฉลองปีใหม่นะคะ วัน นี้คือวัน ที่สามสิบเอ็ด ธันวานะคะทุกคน
Yes, so now it's time to enjoy your food.
ข้าวจี่น่ากินมาก ทำร้อนๆเลย ตอนนี้เราเดินมาเจอตลาดแล้วนะคะ อยู่ตรงข้ามกับโรงแรม Silver Naga Hotel นะคะ หน้าตาตลาดบ้านเขา ก็มีขายเสื้อผ้า กระเป๋า แล้วว่ามันก็คล้ายๆที่ไทยแม่ <laughs> สบายดีวังเวียง ขายโรตีหลายร้านเลย แล้วก็มีพวกเสื้อผ้าเป็นส่วนใหญ่ แต่เราพยายามหาของกินอยู่ พอเดินมาเกือบจะสุดก็จะเจอโซนของกินก็มีพวกเครื่องดื่ม เบียร์ น้ำปั่นพวกก็พวกแบบไก่ย่างปิ้งย่างอะไรอย่างนี้นะคะ ตลาดมันก็ไม่ได้ใหญ่นะ ตรงนี้มีหมูจุ่มด้วยถ้าใครอยากจะกิน อ้าว มาบังวิวฉันทำไม เนี่ยมันเป็น มันเป็นหม้อแบบเนี้ย ปิ้งย่าง
อันผู้สาวเชิญขึ้นมาผู้สาว
ผ้าใหญ่มาก เดี๋ยวไปถ่ายเขาทำโรตีกัน ขออนุญาตถ่ายนะคะ
ไม่เป็นไร
<laughs>
โฆษณาให้ด้วยแห่งดี
สีน่ากินมากเลยอ่ะ สั่งโรตีใส่ไข่ไปนะคะ เสร็จแล้ว อันนี้สองหมื่นให้เยอะมาก
สำหรับคลิปนี้เราก็แค่พาทุกคนมาดูบรรยากาศวังเวียงตอนกลางคืนเฉยๆนะคะว่าเป็นยังไง เดี๋ยวคลิปหน้าเราจะมาให้ข้อมูลที่สำคัญต่างๆนะคะสำหรับคนที่อยากมาเที่ยววังเวียงนะคะว่าต้องรู้อะไรบ้างเจอกัน อี พี ต่อไปนะ บ๊ายบาย